วันนี้ต้องขายดีแน่เลยนะคะแม่
ใช่แล้ว
อุตส่าห์ทำสุดฝีมือเลย
หอมมากเลย
ค่ะแซนด์วิชชิ้นละสิบบาทนะคะ ขนมปังสิบชิ้นแถมฟรีหนึ่งชิ้นค่ะ ขนมปังค่ะ ขนมปัง ขนมปังสิบชิ้นแถมฟรีหนึ่งชิ้นค่ะ ขนมปังค่ะขนมปัง
หอมอร่อยเลยนะคะ
นี่ ไหนดอกเบี้ยฉัน
เจ๊ วันนี้ฉันยังขายไม่ได้เลยอะเจ๊ เดี๋ยวไว้ตอนเย็นนะ ฉันเอาเงินไปให้ที่บ้านนะเจ๊นะ
ก็ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ให้ผัดแล้วนะ งั้นเอางี้ ฉันจะเอาดอกเบี้ยของแก แทนขนมปังที่แกต้องขายวันนี้
อ้าวแล้วฉันจะเอาอะไรขายละเจ๊
มันเป็นปัญหาของแก มันไม่ใช่ปัญหาของฉันไม่รู้ล่ะ ฉันจะเอาขนมปังของแกใส่ถุงให้ฉันเดี๋ยวนี้
แล้วถ้าเจ๊เอาไปหมดอย่างนี้แล้วถ้าลูกค้าฉันมาฉันจะเอาอะไรขายละเจ๊
แกก็บอกลูกค้าไปเลยสิ ว่าขนมปังทั้งหมดเนี่ยจ่ายดอกเบี้ยฉันหมดแล้ว
อย่าเอาของฉันไปเลยนะเจ๊นะเดี๋ยวตอนเย็นฉันเอาเงินไปให้ที่บ้าน
ไม่ได้ไม่รู้แหละ ใส่ถุงฉันเดี๋ยวนี้ เร็วสิ
โอ๊ยเร็วๆได้ไหมนะคะ
ก็แค่นี้แหละ
แม่ ทำไมนะเขาถึงใจร้ายกับเราจังเลยนะ
ไม่เป็นไรนะลูกเดี๋ยวเราก็ใช้ดอกเบี้ยเขาหมดแล้วเก็บของกันดีกว่าไม่มีอะไรขายละ
ขนมปังค่ะ หอมหอมมาใหม่ๆเลยนะคะ มีหลายไส้เลยค่ะ
มีหลายไส้เลยค่ะ
ขนมปังค่ะ
ขนมปังเหรอ ใช่ค่ะมีหลายไส้เลยนะคะ
ใช่ค่ะมีหลายไส้เลยนะคะ
งั้นฉันเอาสองชิ้น
สองชิ้นสี่สิบบาทค่ะ
ฉันไม่จ่ายหรอกนะ ฉันจะกินฟรี
อุ๊ย เธอจะกินฟรีได้ยังไง
แล้วทำไมฉันจะกินฟรีไม่ได้ ในเมื่อแม่ของพวกเธอสองคนเป็นลูกหนี้ของแม่ฉัน และถ้าเธอไม่ให้ฉันกินฟรี ฉันก็จะไปบอกแม่ฉันให้ไปว่าแม่เธอ ถ้าเธอไม่อยากให้แม่ของพวกเธอถูกว่า ก็ต้องให้ฉันกินฟรี
ฉันให้เธอกินฟรีก็ได้ อืม
มีของเยอะปะ
ก็แค่เนี้ย
พี่พลอยวันนี้ขายขนมปังไม่ดีเลยนะพี่แถมเขายังเอาไปกินฟรีๆอีก
นั่นสิ เอาอย่างนี้ไหม เราข้ามถนนไปขายที่โรงงานเปิดใหม่ตรงนั้นกันไหม
ไม่ไปหรอกพี่พลอย พี่พลอยจำไม่ได้หรอ แม่บอกว่ารถเยอะมันอันตราย
แต่ถ้าเราสองคนไม่บอกแม่ แม่ก็ไม่รู้นะ
ไม่ไปดีกว่าพี่พลอย พี่พลอยจำไม่ได้หรอ แม่ให้เชื่อฟังในสิ่งที่แม่สอน
จำได้สิ เอาอย่างนี้ไหม เราไปขายต่อกันตรงนั้นไหม
โอเค
ไปกัน
พี่พลอย พี่พลอย นั่นนะคนนั้นนี่ เป็นอะไรเหรอพี่
น่าจะเป็นลม ไปไปช่วยน้ากัน คุณน้าเป็นอะไรคะ
คุณน้าเป็นอะไรคะ คุณน้า
เป็นอะไรคะ
คุณน้าคะ เป็นอะไรคะ คุณน้า
น้าหน้ามืดจ้ะ น้าเหมือนจะเป็นลม
หนูมีพัดเดี๋ยวหนูพัดให้นะคะ
หนูมีน้ำค่ะ กินน้ำก่อนนะคะ
ขอบใจหนูทั้งสองคนมากเลยนะจ๊ะ ถ้าไม่หนูทั้งสองคนน่ะน้าคงแย่แน่ๆเลย
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูกับน้องจะเดินไปส่งที่บ้านนะคะ
จ้ะ
ขนมปังค่ะ
ขนมปังค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ
อร่อยมากๆเลยนะคะ
อ้าวเจ๊ นี่ดอกเบี้ยสำหรับวันนี้จ้ะ
ต่อไปเนี้ย เธอไม่ต้องให้ดอกเบี้ยฉันแล้วล่ะ
อ้าวทำไมล่ะเจ๊
ก็ฉันจะยกหนี้ทั้งหมดเนี่ย เพื่อเป็นการตอบแทนที่ลูกสาวทั้งสองคนของเธออะช่วยชีวิตฉันเอาไว้
ลูกฉัน ไปช่วยเจ๊ยังไงอะจ๊ะ
ก็เมื่อวานเนี้ย ฉันเป็นลม ถ้าไม่ได้เด็กสองคนเนี้ย ป่านเนี้ยฉันไม่มายืนตรงนี้หรอก ขอบใจหนูทั้งสองคนมากนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะนะ
ไม่เป็นไร
ว่าแต่ หนูก็รู้ว่าน้าเนี่ย เป็นเจ้าหนี้ของแม่หนู ถ้า หนูปล่อยให้น้าตายไปเนี่ย แม่หนูอ่ะ จะได้ไม่ต้องมาจ่ายหนี้น้านะ
หนูปล่อยให้น้าตายไม่ได้หรอกนะคะ แม่หนูสอนไว้ว่า ถ้าเจอคนที่ต้องที่ต้องการความช่วยเหลือ หรือกำลังลำบากอยู่ ไม่ว่าเขาจะดีหรือไม่ดีกับเรา เราก็ต้องช่วยเขาค่ะ
ลูกของเธอเป็นคนดีจริงๆนะ น่าเอ็นดูจังเลยลูกเอ้ย น้าขอบใจหนูทั้งสองคนอีกครั้งนะลูกนะ
ค่ะน้า
เอาแบบนี้ วันนี้น้าจะเหมาขนมทั้งหมดเลย
เย้
ค่อยลูก อืมน่ากินจังเลย นี่ทำใหม่ๆเลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้าทำทุกวันเลยจ้าใหม่ๆทุกวันเลยจ้า